วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนแคมนะครับนี่ แคมตลาดนะครับ ก็จะทดลองใส่ดูนะครับ ว่ามันจะวิ่งดีไหมนะครับ ในแคมงบประมาณสองร้อยบาทนะใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเนียนจี๊บ
ไปเลย เฮ้ยร้อยยี่สิบป่ะ ร้อยสามแล้ว ร้อยสี่แล้ว เฮ้ย มาอยู่มาอยู่ เฮ้ยตัดมาทุกคน
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพหรือเสียงไม่เหมาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BooBouAD ครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนแคมนะครับ นี่ แคมตลาดนะครับก็ซื้อมาแบบสั่งมาแบบจากร้านเลยก็ประมาณสองร้อยแปดสิบนะครับรวมส่ง แต่ว่าอันนี้ผมซื้อมาต่อรุ่นน้องนะครับสองร้อยบาท รุ่นน้องมันใส่ไม่ได้มันสั่งมาผิดนะครับ มันใส่ไม่ได้ครับ มันเป็นสองพันยี่สิบสามครับรุ่นของน้องผม ก็มันก็เลยเอามาขายต่อผมนะครับสองร้อยบาทนี่ก็ถุงก็ประมาณนี้มันก็เป็นแคมแบบแคมตลาดนะครับผมก็จะทดลองใส่ดูนะครับ ว่ามันจะวิ่งดีไหมนะครับ ในแคมงบประมาณสองร้อยบาทนะครับ เออสองร้อยบาทจากน้องนะครับ ที่จริงมันก็ประมาณสองร้อยแปดสิบนั่นแหละ ก็มันก็ถูกอยู่ดีนะครับนี่สภาพแคมก็ประมาณนี้ ผมซื้อมาสองเดือนแล้วยังไม่ใส่เลย ดีอยู่ มันขึ้นขี้สนิมนิดนึงนี่ เออ ประมาณนี้ผมก็จะใส่รถผมนะครับ รถผมก็เป็นท่อเดิมอยู่นะครับ ผมก็จะใส่ท่อแต่งนะครับ ก็ไปเทสให้ทุกคนดูว่ามันจะวิ่งได้แค่ไหนนะครับ สเตอร์สิบสี่ สามสิบมันจะตัดไวแค่ไหนครับ ก็รถผมก็เป็นสองพันสิบเก้านะครับเนี่ยแต่ว่าเฟรมเป็นสองพันยี่สิบสี่ อันนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมก็จะเริ่มใส่แคมเลยนะครับ ผมขอตั้งกล้องแล้วก็ใส่นะครับ โอเคโอเคทุกคนผมก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ ก็ไม่เห็นหรอกครับทุกคนเนี่ยแคมเดิมมันก็เป็นแบบนี้นะครับ อ้วนๆครับคือก็มืดพอดีนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ ผมก็จะใส่ท่อนะครับ เป็นท่อเจมเลสซิ่งครับ แต่ผมเอาให้ดู นี่โอเค นี่ท่อเจมก็ อันนี้นะครับ ท่อเจมเลสซิ่ง ก็จะใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เฟรมแล้วก็ ตัดไปพรุ่งนี้เลยนะครับ ผมก็จะไป test ให้ดูนะครับ ว่ามันจะวิ่งได้แค่ไหนนะครับสเตอร์สิบสี่ สามสิบมันจะตัดเร็วแค่ไหนครับ ถ้ามันตัดเร็วผมก็จะลงเป็นยี่สิบแปดเลยนะครับ เนี่ยยี่สิบแปดก็น่าจะประมาณ นี่ผมโม้ไปก่อนนะครับ น่าจะร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบหน้าไมค์ครับ ไปดูกันพรุ่งนี้เลยนะครับ ตัดไปพรุ่งนี้เลยเพราะว่ามันมืดแล้วนี่ ถ่ายไม่ได้แล้วครับ ถ้าไปนี่ก็ ไม่ได้ครับ ถ้าเราไปมันก็จะไม่เห็นหุ่งครับ เออ โอเคตัดไปละบ๊ายบาย โอเคนะครับ ก็ผ่านมาอีกวันแล้วนะครับ ผมก็ใส่ท่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ท่อเจมเลสซิ่งเออทรงได้ไหมทุกคนดู เนี่ยใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเนียนจี๊บ โอเค ผมก็จะไป test ให้ดูนะครับ ว่ามันจะวิ่งได้แค่ไหนนะครับ แล้วมันก็จะตัดอยู่ที่หน้าไมค์เท่าไหร่นะครับ ก็ รอดูกันในคลิปนะครับ โอเคนะครับ ก็อยู่ในมุมหมวกกันน็อกเป็นที่เรียบร้อยนะนะครับ เราก็จะเริ่มไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้รถผมก็ทรงประมาณนี้เลย ก็ใส่กระจกนิดนึงเพราะว่าไปโรงเรียนเพราะว่าไม่อยากหันหลังกลับไปดูรถนะครับ เวลาเลี้ยวนะครับ มันอันตรายนะครับ ก็ขี้เกียจถอดด้วย เออ ดูเหมือนฝนจะตกเลย มาดูคลิปนี้ว่าฝนจะตกหำเราไหมเออ โอเค เราจะไปกันเลย นี่เดินเบาก็ประมาณนี้ เนี่ยได้ไหมได้ไหมทุกคน เดินเบาก็ประมาณนี้ เสียงเครื่องก็ดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตั้งวาล์ว ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ ที่จริงมันต้องตั้ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นั่นแหละ แต่ว่าผมไม่มีฟิวส์เลกิตนะครับ เดี๋ยวรอฟิวส์เลกิตกับเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ตั้ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ มาดูนะครับว่ามันจะวิ่งออกไหม โอเค เราจะไปกันเลยนะครับ ไปทางนี้แหละ ก็เทสแคมครับ ราคานี้ก็ซื้อมา สองร้อยแปดสิบ ครับ แต่ว่า ซื้อต่อรุ่นน้องมาอีก ในราคา สองร้อย บาท โคตรถูกเลย แคมยังไม่ใช้เลย มาดูว่าแคมในราคา สองร้อย บาทมันจะวิ่งดีแค่ไหนครับ ผมก็เอามาทางทุ่งนานะครับ แล้วก็ สอดไปทางใหญ่นะครับ <laughs> ตึงมืออยู่นะครับทุกคน ตึงกว่าเดิมตั้งเยอะเลย
ยังตึงมือทุกคน ตึงมือจ้าดู เออ มามาจัดสักหน่อยแล้วกัน นี่ ทางนี้เนาะ เฮ้ยอย่างตึงว่ะ นั่งขับก่อน ไม่ขอหมอบแล้วกันเพราะว่าหลุมเยอะ เกียร์สามตัดร้อยยี่สิบครับทุกคน ทางมันสั้นแล้วก็นั่งหมอบด้วยเอ๊ะไม่ใช่นั่งขับพูดผิดขอไปด้วย ชิวๆชิวๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อจะเป็น เพื่อจะผู้ติดตามถึงหมื่นสักครั้งกับเขาสักทีนะครับ ผมก็ไม่เคยขึ้นหมื่นเลย ช่องเก่าก็ ผู้ติดตามพันนิดๆก็โดนไปแล้ว ช่องนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็พันแปดพันเก้าแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่างตึงมือตึงมือจ้ะ ไม่ได้ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนานทุกคนแบบใส่แล้วก็ถ่ายครับผมอาจจะพากไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เวลาผม เวลาผมหมอบน่ะมันก็ ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ เราต้องฝึกนิดนึงเพราะว่ามันคาโทรศัพท์ครับโทรศัพท์มันเครื่องใหญ่ด้วย ผมก็จะเทสสักรันสองรันให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะตัดไหมตัดเร็วแค่ไหน รอดูนะครับ ผมก็ไม่ได้จับจีนะครับ คลิปหน้าค่อยจับจีนะครับเอาไม้ไปก่อน เพราะว่ามันไม่มีโทรศัพท์มาจับจีให้ครับ ผมก็มาคนเดียวนะครับเพื่อนไม่ได้ชวนมาครับ ไปใกล้จะถึงละ ผมก็จะขี่มาแต่ทางนู้นแล้วก็ไปนู่นเลย เสียงวาวก็อาจจะดังนิดนึง ดังนิดนึงนะครับไม่ได้ดังเยอะ เฮ้ยถนนโล่งว่ะ สวยดีแบบนี้ โอเค ก็จะออกตัวตรงนี้เลย ไปแล้วจ้า เกียร์สาม หมอบแล้วหมอบแล้ว เฮ้ย ร้อยยี่แล้ว ร้อยสาม มันขึ้นช้าจังทุกคน เฮ้ย ทุกคนมันโคตรอืดเลย ร้อยสามสิบหน้าไมค์ครับทุกคน เอาเป็นอะไรวะใส่แคมแล้วรถรถกากขึ้นเหรอเนี่ยโอ้โหตอนนั้นร้อย ร้อยหกสิบหน้าไมค์ทุกคน แคมวันนี้แคมอะไรเนี่ย แคมรถกากแล้ววะ แคมโคตรกากเลยเดี๋ยว เราอย่าเพิ่งไปว่าเขานะครับเราเราก็ต้องไปตั้ง mark ใหม่เอ๊ะเราต้องไปตั้งวาล์วใหม่ก่อนนะครับ แล้วผมขอกลับไปตั้งวาล์วก่อนนะครับอันนี้มันวาล์วห่างเกินไปนะครับมันอาจจะไม่ใช่วาล์วของมันครับเขาบอกให้ตั้ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าผมมาตั้ง ศูนย์จุดหนึ่งสาม มันอาจไม่ใช่วาล์วของมันนะครับมันก็เลยไม่วิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวรอรถไปก่อนเอาสักรันกัน สักรันแล้วก็ขอไปแก้ก่อนครับ โคตรอืดเลย ร้อยสามสิบหน้าไม่ โอ้น่าอายจัด เอาใหม่เอาใหม่ ไปเลย ไปไป ไปมอบ โคตรอืดเลยทุกคนขึ้นโคตรช้า รอบนี้เหมือนจะขึ้นร้อยสี่ป่ะทุกคน ขึ้นเนินนะเมื่อกี้ ขึ้นเนินวิ่งได้ร้อยสี่ป่ะ ร้อยสี่หน้าไม่ ลงเนินเมื่อกี้มันวิ่งได้ร้อยสามสิบป่ะ ไม่แรงเลย เดี๋ยวขอไปตั้ง mark ใหม่ก่อนนะไม่ใช่ขอไปตั้งวาล์วใหม่ก่อนนะครับ ขอไปตั้งวาล์วใหม่ก่อน ไม่แรงเลยเฮ้ยมีรุ่นน้องมาด้วยว่ะ แคมท่อแคมท่อ นะ ขึ้นเนินวิ่งร้อยสี่สิบแต่ว่า ลงเนินวิ่งร้อยสามสิบมันเป็นอะไรวะเดี๋ยวผมขอไปตั้งวาล์วใหม่ก่อนนะครับวาล์วนี้มันไม่ได้ครับผมตั้งไม่ใช่วาล์วของมัน นี่รุ่นน้องมาวะร้อยสิบทรงเชง มาได้แส มาได้แส ว่า เป็นยังไงรถนะ ว่า ร้อยสิบทรงเชงสีน้ำเงินนะครับทุกคน อย่างสวยเลยคันนี้เนียนมากนะครับถ้าล้างนะครับอันนี้มัน ไปลุยมาครับไปขี่เมื่อคืน มันก็เลยดำนิดนึง อันนี้ก็ท่อบู้นะครับ ทรงเชงสวยๆคันนี้ ไปละเจอกัน โอเคนะครับผมก็ได้ตั้งวาล์วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งชิดกว่าเดิมนะครับ มาดูว่ามันจะวิ่งดีไหมถ้ามันวิ่งไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็จะไปแก้อยู่นะครับ ก็เรามายัดใส่เลยเราไม่ได้ไล่มันมันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะว้าไปที่ถนนใหญ่เลยนะครับ โอเคนะครับเราก็มาถึงถนนใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเส้นเดิมแต่ว่าคนละที่กันนะครับโอเค มาดูนะครับว่ามันจะวิ่งดีไหม เหมือนมันตึงกว่าเดิมมาทุกคน หรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้ อีกอย่างหนึ่งโซ่มันตายแล้วครับมันก็เลยล้อไม่ลื่นเท่าไหร่ครับ ไปเลยไหมเนี่ย ไปเลย เราเช็คทางก่อน ไปเลย เฮ้ยร้อยยี่สิบป่ะ ร้อยสามแล้ว ร้อยสี่แล้ว เฮ้ย มาอยู่มาอยู่ เฮ้ยตัดมาทุกคน เฮ้ยตัดประมาณร้อยสี่จะร้อยห้าป่ะทุกคนเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ดีได้อยู่ทุกคนเมื่อกี้ ตัดประมาณกำลังจะร้อยห้านะครับก็ ขึ้นมาอยู่นะครับ แล้วหนึ่งมีรถไหมเออ ก็ตัดประมาณ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดนี่แหละหน้าไมค์ ก็ประมาณนั้นทุกคน ทุกคนเห็นไหมก็ไม่รู้นะครับผมเอา เอาหัวขึ้นมาเอากล้องขึ้นมาทุกคนเห็นไหมมันน่าจะดีดขึ้นแล้วแหละตอนผมเอาหัวขึ้นมาผมก็ยกคันเร่งด้วย หรือว่ามันเป็นกับวาล์วหรือว่าเราไม่ลากยาววะ เราเล่นหกร้อยเมตรเองตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวขอใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ รอบนี้ก็จะไปยาวเลยนะครับ โอเค รถบ้างละ รอบนี้ก็จะไปยาวเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็จะทำคลิปให้มันดีที่สุดนะครับ โอเค ตั้งใจทำคลิปที่สุดตัดก็ตั้งใจที่สุดเลย เพื่อจะให้มันคลิปมันดีที่สุด เดี๋ยวเรารถไปก่อนโอ้ยโอ้ยเกือบตกทางโอ้ ไปตรงนี้เลยทุกคน ไหลไปเลย เฮ้ย นั่งก่อนนะครับ เกียร์สาม เกียร์สามร้อยยี่สิบ ร้อยสาม หมอบไม่สุดเท่าไหร่ครับ ร้อยสี่ เริ่มสายวะ เฮ้ยไม่ตัดป่ะ ไม่ตัดป่ะทุกคน อะไรวะเมื่อกี้ทำไมถึงตัด อันนี้ไม่ตัดป่ะ แปลกแปลกป่ะ มันมันขึ้นหน้าไม่ร้อยสี่สิบนะครับเมื่อกี้ ก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมก็เทสให้ทุกคนดูแล้วนะครับ ถ้าเราแซดอีกมันก็จะทำให้รถช้ำเกินไปนะครับผมก็จะมาไล่ใหม่อยู่นะครับ โอเคคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแคมท่อสเตอร์เราก็ได้ประมาณแค่นี้นะครับก็ตัดอยู่นะครับ เราจะลงสเตอร์อีกอยู่นะครับแล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนอะไรไล่มาดีๆแล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับอันนี้ก็จับยัดไส้แล้วก็เอามาขี่เลยผมก็ยังไม่ไล่เลยหยับ ผมก็จับยัดเลยแล้วก็ตั้งวาล์วนี่ผมก็ มือล้วนๆนะครับแต่ว่าตอนที่เราตั้ง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ไม่ใช่มือนะครับมันก็เป็น feeler gauge นั่นแหละแต่ว่าตอนเราไปเปลี่ยนนั้นมันก็เป็น มือนะครับผมใช้มือนะครับเพราะว่าไม่มี feeler gauge ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ โอเคคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ ประมาณนี้แหละ โอเคขอไปแก้ก่อนครับ อยากอาบน้ำชิวอ่ะ พี่อาบน้ำชิว <laughs> ลงคลองลงคลองเฮ้ยอาบน้ำชิวก็พี่อาร์มน้ำชิวก็มาเล่นหมู่บ้านผมก็ทุกวันนะครับเอ้ยเกือบทุกวัน